สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบกับบ่าวลำปางอีกแล้วครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสำหรับเงินราคาที่จะช่วยอ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันนั้นนายอรรถวิทย์ก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าไม่แน่ใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงถูกดองไปนั่นเองครับเพราะว่ากระทรวงอุตสาหกรรมนั้นก็ได้เสนอไปแล้วสำหรับเงินช่วยเหลืออ้อยสดนั่นเองครับอย่างไรพี่น้องก็คงจะใจชื้นกันบ้างนะครับว่ามีโอกาสที่จะได้รับเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทย้อนหลังนั่นเองครับสำหรับปัญหาต่างๆเกี่ยวกับ ที่รัฐบาลได้ใช้ยาแรงแต่ไม่วางแผนที่ปิดโรงงานหีบอ้อยแบบไร้มาตรฐานการรองรับแนะให้แก้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นเราก็ต้องชัดเจนทบทวนสร้างแรงจูงใจให้ลดการเผาให้ได้นั่นเองครับสำหรับช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปพาไปฟังเกี่ยวกับนายอรรถวิทย์ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นั่นเองครับว่าจะเป็นไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนั่นเองครับสำหรับการแก้ไขปัญหาอ้อย ไฟไหม้อ้อยที่ถูกเผานั่นเองครับเราก็จะไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับสำหรับเงินอ้อยสดนั้นนายอรรถวิทย์ก็บอกไปแล้วนะครับว่าได้เสนอเข้าไปที่รัฐบาลแล้วรอครม.อนุมัติ พี่น้องก็จะได้เงินส่วนนี้ย้อนหลังอย่างแน่นอนนะครับไปฟังกันเลยนะครับ
การหน้าหนาวช่วงนี้ก็จะเป็นการฤดูหีบอ้อยพอดีคือเอาอ้อยมาหีบให้ได้น้ำตาลนะครับเพราะจะมีการตรวจของเจ้าหน้าที่เนี่ยในทุกโรงงาน
ครับ
ที่มีการรับซื้อทำไมโรงนี้รับแต่อ้อยที่เป็นอ้อยเผาแล้วขึ้นอย่างเช่นอุดรธานีเนี่ย
อ่า
มีชุดเข้าตรวจสุดซอยเราเนี่ยเขาเรียกชุดสุดซอยเข้าไปตรวจปุ๊บ
ครับ
ก็พบว่า มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบบอยเลอร์ของเขาเรื่องความปลอดภัยเราก็เลยสั่งหยุดเลย
อย่างอุดรเนี่ยใช่ไหมคือมัน
เพราะฉะนั้นการ ใช่ครับ
คือเราเห็นในเรดาร์เราเลยว่าเฮ้ยรับซื้ออ้อยเผามากผิดปกติ
อ่าถูกต้องครับมันไม่มีกฎหมายเขียนว่าห้ามรับซื้ออ้อยเผาถ้าซื้อจะโดนอะไรนี่ไม่มีนะครับ
ครับ
เพียงแต่วันนั้นพอเราตัดสินใจไปตรวจโรงงานเนี่ยก็พบว่าตัวระบบบอยเลอร์ของเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยก็สั่งหยุดชั่วคราว
อ๋อ
ก็จะทำให้เขาซื้อไม่ได้ในช่วงที่เขาต้องซื้อเข้าโรงงาน
อืม
ถ้าจะเปิดให้อีกต้องรับเฉพาะอ้อยสดเท่านั้นขณะนี้เนี่ยอุดรนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์รับอ้อยสด รายงานมาสองวันแล้วไม่มีอ้อยเผาปน
ไม่มีเลยเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย
ไม่มี ไม่มีครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มีการจ่ายเงินจูงใจให้เขายังไงฮะ
ถ้ารัฐมนตรีเองทางกระทรวงอุตสาหกรรมเราเสนอเรื่องมาตรการจูงใจไปแล้วนะครับ
ครับ
เป็นครม.ไปแล้วก่อนเปิดหีบถ้ามาตรการนี้สุดท้ายแล้วครม.ออกมาเนี่ย พี่น้องเกษตรกรที่มีการขายไปแล้วก็จะได้สิทธินั้นอยู่ดีครับ
เอาไปตกเบิกได้
ครับแต่ผมก็ยืนยันว่าอย่าเผาอ้อย เพราะยังไงเสียเนี่ยก็จะมีมาตรการในการเข้ามาช่วยเหลือกับบุคคลที่
อ๋อ
ขายอ้อยสดอยู่ดีเช่น การรับซื้อใบก็รับซื้อเข้าไปที่โรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำให้ใบมันมีราคาเพราะแทนที่เราจะไปให้ทื่อๆที่ร้อยยี่สิบเรามีมาตรการเรื่องรับซื้อใบเข้ามาด้วยเพราะเราต้องการกดให้มันต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้แต่ช่วงปีใหม่เนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมเราสั่ง ให้โรงงานหยุดหีบอ้อยเจ็ดวัน
ครับ
ถ้าก็เห็นช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาท้องฟ้ามันเป็นสีฟ้าเลยนะมัน blue sky เลย
อ๋อ
ผมเนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะภาคเฉลี่ยทั้งปีทั้งการเผาอ้อยเนี่ยจะอยู่มัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะต่ำกว่านั้นได้อีกด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเกิดคุณบอกคุณรับอ้อยเผาได้ทั้งที่มาตรการขอความร่วมมือไปแล้วคุณแบดบอยก็เราก็ตรวจกัน ก็ก็ส่งทีมสุดซอยเข้าไปไม่มีประนีประนอมครับ
อ่า